สิบ ปลาเล็กสวยงามน่าเลี้ยง การเลี้ยงปลาสวยงามในบ้านในห้องนั้นถือเป็นสิ่งช่วยเยียวยาจิตใจคลายความเครียด การที่ได้นั่งมองความสวยงามของปลาทำให้เพลิดเพลินจนลืมความเครียดในจิตใจไปได้บ้าง โดยปลาสวยงามขนาดเล็กเลี้ยงง่ายใช้พื้นที่น้อย มีอยู่มากมายหลากหลายชนิด วันนี้ขอหยิบยกเพียง สิบ ชนิดมาฝากกัน มีอะไรบ้างไปชมกันครับ หนึ่ง ปลาหางนกยูง หลายคนคงคุ้นเคยกับปลาชนิดนี้เป็นอย่างดี เพราะเป็นหนึ่งในปลาสวยงามที่คนนิยมเลี้ยงกันมาก ปลาหางนกยูงมีรูปร่างยาวเรียว เมื่อตัวโตเต็มวัยจะมีความยาวไม่เกิน ห้า เซนติเมตร มีหางพลิ้วสวย หลากหลายสีสันตามแต่สายพันธุ์ เช่น ทักซิโด กราส คอบรา โมเสก หูช้าง เป็นต้น ชอบว่ายน้ำเล่นไปมาอยู่ตลอดเวลา และสามารถขยายพันธุ์ได้ค่อนข้างง่าย ภายในระยะเวลาไม่นาน ก็จะออกลูกจนเต็มตู้ปลา จึงเหมาะสำหรับท่านที่อยากให้ตู้ปลามีความสดใสร่าเริง อีกทั้งยังเป็นปลาที่มีความแข็งแรง ทนต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพน้ำได้เป็นอย่างดี ไม่ค่อยพบปัญหาจุกจิกในระหว่างการเลี้ยง สอง ปลากัด เชื่อว่าคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักปลาชนิดนี้เป็นอย่างดี โดยมีทั้งปลากัดไทยและปลากัดแฟนซี เรียกได้ว่าเป็นปลาที่ขยายพันธุ์ได้อย่างง่ายดาย มีลักษณะครีบก้นยาวจรดครีบหาง หางแบนกลม ริมฝีปากหนาและตาโต มีหลากหลายสีสันให้เลือกเลี้ยงตามสายพันธุ์ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแล เอาตัวรอดได้เก่ง และเมื่อเลี้ยงไปได้ระยะหนึ่ง ก็สามารถเพาะพันธุ์ขายได้ บางท่านเพาะพันธุ์ปลาชนิดนี้ขายจนกลายเป็นอาชีพเสริมเลยทีเดียว นอกจากจะเลี้ยงเพื่อความสวยงามแล้ว ยังสร้างรายได้ให้กับผู้เลี้ยงได้อีกด้วย สาม ปลาเสือเยอรมัน สำหรับท่านที่อยากเลี้ยงปลาขนาดเล็ก ปลาเสือเยอรมันถือว่าเป็นหนึ่งในทางเลือก เนื่องจากมีขนาดโตเต็มวัยเพียง สองถึงสาม นิ้วเท่านั้น จุดเด่นของปลาชนิดนี้ก็คือ หลังช่องเหงือกมีแถบสีดำสองแถบ ชายครีบก้นมีขนาดยาว เกล็ดสีเงินเป็นประกายสวยงาม บางครั้งมีการฉีดสีเป็นสีต่างๆลงในตัวปลา รวมไปถึงการตัดต่อพันธุกรรมให้เป็นปลาเรืองแสงด้วย แต่ควรเลี้ยงในตู้ปลาที่มีขนาดใหญ่กว่า สิบ แกลลอน เนื่องจากปลาชนิดนี้นั้นมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูง จึงต้องการพื้นที่ว่ายน้ำที่มีขนาดกว้างพอสมควร และนับว่าเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่เลี้ยงได้ง่าย เพราะไม่ค่อยเกี่ยงเรื่องอาหาร สี่ ปลาแพะ หากตู้ปลาของท่านประกอบไปด้วยปลาหลากหลายสายพันธุ์ ปลาแพะน่าจะเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่ควรนำไปเลี้ยงร่วมด้วย เนื่องจากปลาชนิดนี้นั้นไม่ค่อยรบกวนการอยู่อาศัยของปลาชนิดอื่น แต่หนวดและหน้าผากของมันทำให้มองดูคล้ายกับคนชรา เมื่อตัวโตเต็มวัยจะมีขนาดยาวประมาณ สองถึงสาม นิ้ว ควรเลี้ยงรวมกันเป็นฝูงอย่างน้อย หก ตัวขึ้นไป ปลาชนิดนี้ประกอบไปด้วยหลายสายพันธุ์ เช่น ปลาแพะไตริเนียตัส ปลาแพะอะโดฟอย ปลาแพะสเตอร์ไบต์ ปลาแพะเขียว และปลาแพะเผือกเป็นต้น ห้า ปลาซิวข้างขวานใหญ่ ปลาซิวข้างขวานใหญ่ หรือบางท่านอาจจะรู้จักในชื่อปลามะลิเลื้อย มีลักษณะหัวโตตาโตปากเล็ก และไม่มีหนวด ลำตัวมีจุดสีดำรูปทรงสามเหลี่ยม มองดูคล้ายกับขวาน ลวดลายสวยงาม ควรเลี้ยงในตู้ปลาที่มีขนาดใหญ่พอเหมาะ เนื่องจากมันต้องการพื้นที่ในการแหวกว่าย เป็นปลาที่เลี้ยงค่อนข้างง่าย ไม่เกี่ยงเรื่องอาหาร แต่เนื่องจากปลาชนิดนี้นั้น เริ่มใกล้จะสูญพันธุ์ ในปัจจุบันจึงไม่ค่อยมีวางขายตามตลาดมากนัก หก ปลานีออน ปลานีออนเป็นปลาตัวเล็กน่ารัก สีสันสวยงามสดใส อาจจะต้องเลี้ยงในตู้ปลาที่มีขนาด สิบ แกลลอนขึ้นไป ให้ปลาสามารถแหวกว่ายได้อย่างอิสระ ภายในตู้ปลา ประดับตกแต่งไปด้วยขอนไม้และพืชน้ำชนิดต่างๆ เพื่อให้ปลานีออนสามารถซ่อนตัว และวางไข่ขยายพันธุ์ได้ หรือควรประดับไฟในตู้ปลาด้วย เพราะเมื่อแสงไฟสะท้อนกับลำตัวของพวกมันแล้ว จะส่งเสริมให้สีสันสวยงามแพรวพราวยิ่งขึ้นไปอีก เจ็ด ปลาซิวบริจิเต้ปลาซิวบริจิเต้เป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในอินโดนีเซีย ทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะบอร์เนียว ลักษณะลำตัวเป็นสีแดงส้ม มีเส้นสีดำและสีแดง ขีดกลางด้านข้างลำตัว ซิวบริจิเต้เป็นปลาตัวเล็กที่ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง สามารถอยู่กับเพื่อนร่วมตู้อื่นๆ ที่มีขนาดและนิสัยที่คล้ายกัน และเนื่องจากลักษณะสีที่ฉูดฉาดสะดุดตานี้ทำให้เป็นที่ชื่นชอบของนักเลี้ยงปลาเป็นอย่างมาก แปด ปลาเรนโบว์เครื่องยาว เป็นปลาฝูงที่ทั้งสวยงามและรักสงบ มีลักษณะที่โดดเด่นคือ ความสดใสของตัวผู้ที่มีครีบยาวสวยงาม มีการอวดครีบแข่งขันกัน เพื่อดึงดูดความสนใจจากตัวเมีย เมื่อพวกมันกำลังเกี่ยวพราสีกับตัวเมีย ตัวผู้จะแสดงครีบของมันอย่างภาคภูมิใจ และลำตัวของมันระยิบระยับขณะว่ายน้ำคล้ายสายรุ้ง ขนาดโตเต็มที่ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง นิ้ว เก้า ปลาม้าลาย ปลาม้าลายเป็นปลาที่มีความแข็งแรงทนทาน และมีนิสัยร่าเริงแจ่มใส จึงทำให้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มีลักษณะลำตัวเรียวยาว และลวดลายคล้ายกับม้าลาย เส้นสีดำสลับสีเงิน แต่บางชนิดก็จะเป็นลายจุด ปัจจุบันมีการเพาะขยายพันธุ์อย่างหลากหลาย มีการพัฒนาสายพันธุ์ให้มีเครื่องครีบยาวกว่าปกติ และมีการศึกษาด้านพันธุกรรมของปลา จนสามารถผลิตออกมาเป็นปลาเรืองแสงได้ ซึ่งสามารถเลี้ยงได้ตามความชื่นชอบของแต่ละคน เมื่อตัวเต็มวัยจะมีความยาวประมาณ สอง นิ้ว แต่บางสายพันธุ์อาจจะมีขนาดยาวกว่า สอง นิ้ว ถือว่าเป็นปลาอีกชนิดที่คนรักปลาไม่ควรมองข้าม สิบ ปลาคองโก้เตตรา ปลาคองโก้เตตรา ตัวเล็กขี้อายแห่งแม่น้ำคองโก เป็นหนึ่งในปลาตระกูลคาราซิน แห่งทวีปแอฟริกา เป็นปลาที่มีความสวยงามมากๆ มีสีเหลือบรุ้งทั่วลำตัว ทั้งครีบและหาง ทำให้นักเลี้ยงปลาสวยงามทั่วโลกหลงไหล รักสงบ เลี้ยงเป็นกลุ่มได้ ขนาดโตเต็มที่ สามถึงสามจุดห้า นิ้ว ครับ เหล่านี้ก็เป็นปลาสวยงามขนาดเล็ก เลี้ยงง่าย ดูเพลิน สบายใจ หวังว่าคงถูกใจกันไม่มากก็น้อยนะครับ สามารถแนะนำเพิ่มเติมได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ